สวัสดีตอนเช้านะฮะวัยรุ่น โอ้โห 6 โมงแดดออกซะแล้ว นี่นะวิวเช้าๆที่อ่างเก็บน้ำนะ เห็นไหมทะเลหมอก เห็นที่ยอดเขานั่นเปล่า ฤาษีหุงข้าวนะควันขโมงเลย <laughs> เห็นไหมเห็นไหมโน่นเห็นไหม ฤาษีมีเยอะมากเลยนะเห็นป่ะตามยอดเขา ก่อไฟหุงข้าวควันขโมงเลยนะ <laughs> ทริปนี้เป็นทริปตีกระสูบนะฮะ แล้วก็ ลองเอาเหยื่อขี้ปลาทูที่เหลืออยู่ก้อนสุดท้ายนะเอามา อ่อยดูนะว่ามันจะเข้ากินหรือเปล่า ถ้าเข้ากินก็น่าจะเป็นไซส์ป๊อกๆนะฮะ แต่พอดีมันคาตู้เย็นอยู่ เพราะว่ากว่าเราจะได้ใช้กันนู่นน่ะ มีนานู่นน่ะมีนาเมษา ก็เลยเอามาบอมทิ้งไว้ก่อน จะได้ไม่คาตู้เย็น ไปเดี๋ยวเราไปหาตีปลากระสูบกันดีกว่า เมื่อวานกดมา9ตัวนะฮะชั่วโมงกว่า ถือว่าโอเคปลา เริ่มจับทางถูกแล้วนะฮะปลากระสูบอ่างนี้นะฮะ ปักกันแล้ว spoon ก่อนแล้ว micro jig ก่อนแล้ว minnow ก่อนแล้ว สุดท้ายฮะ มาเสียชีวิตด้วยเหยื่อ sinking นะฮะ เป็นเหยื่อ pencil เคาะโหดๆนะ เคาะไม่โหดไม่กินซะด้วย แหม ชอบ rock and roll ก็ไม่บอก เรียบร้อย วันนี้อากาศน่าจะครึ้มทั้งวัน แดดน่าจะไม่มีน่าจะมีแต่ฝน ไม่รู้จะกัดดีหรือเปล่าปลากระสูบก็แม่ แดดไม่ดีก็ไม่ค่อยจะกัดซะด้วย ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะฮะว่าจะได้อะไรบ้างวันนี้ ไป เอาโดน โดน เอา เด็กแว้นแน่แน่ เด็กแว้นแน่แน่ เด็กแว้นต้องโดนอะไรนะ นี่ไง เด็กแว้นต้องโอ้โหเต็มปากเต็มคำอันนี้ ยังไงก็ไม่หลุด เกินนะ เต็มปากเต็มคำนี่ฮะ ขนาดเคาะแรงๆนะเนี่ยยิ่งแรงยิ่งโดดเพราะว่า มาแล้วครับกระสูบเช้านี้ อยู่ไหม อยู่หรือหลุด อยู่หรือหลุด อยู่หรือหลุดนี่ไงเรียบร้อย มาอีกแล้วฮะ เคาะเคาะเคาะปึก เอาโดน โดน มาให้ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เก็บกระสูบสักหน่อย ชะโดกินเหยื่อไม่ดี ก็ต้องเก็บกระสูบไปพลางๆ สายสวยด้วย สายสวยซะด้วย สายสวยซะด้วย เข้าหญ้านี่นะใส่เบ็ดตัวเดียว จะดีอย่างเงี้ยนะ นี่นะเต็มปาก ปากกับฉีก มาละ กระสูบรอบบ่ายตัวแรก โดน โดนสิครับโดน โดนสิครับกระสูบตรงนี้ ระหว่างรอชะโดเก็บกระสูบไปก่อนนะ <laughs> กินน้ำจุ๊บจับจับจับก็เรียบร้อยสิครับ กินน้ำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็เรียบร้อยสิครับนี่ฮะ กินน้ำปุ๊บปั๊บก็เรียบร้อยสิครับ เต็มปากไป ระหว่างรอชะโดหน้าดินนะ เก็บกระสูบไปทอดคืนนี้กัน ตอนนี้ต้องมาเก็บกระสูบทำกับข้าวเย็นนี้กันนะ กระสูบตัวน้อย กระสูบน้อยของผม ไม่ย้ายมันยังไม่ย้าย มันยังไม่ย้ายเนี่ยเต็มปากอายะ เนี่ยอมมิดเลยฮะ กระสูบกระสูบ กระสูบจำเย็น ฟับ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  อากาศอึมครึมฮะปลากินไม่จัด นี่แน่ไม่น่าจะใช่กระสูบละ น่าจะเป็นชะโดตัวนี้ อ้อกระสูบ นึกว่าชะโด นึกว่าชะโด ตัวนี้ต้องใช้สวิงอ๋อ ตัวนี้ต้องถึงสวิง ตัวนี้ต้องถึงสวิงใช่ไหมอ๋อ ตึงตึง ตัวนี้ตึงตึง เต็มปาก ตอนนี้ต้องใช้สวิงเลยนะครับ กัดที่เผลอ กำลังมองฝูงอยู่ หยุดเบาๆนี่ฮะตัวนี้3 ขีด สวยงาม พระราม 8หน่วยพิทักษ์คอกชะโดฮะ ตอนนี้เรามาพิทักษ์ลูกคอกชะโด ตอนนี้ ชะโด แม่น่าจะไม่อยู่ละ ว่ากระสูบไล่กัดกันเมามันเลย นี่ฮะ เราก็ต้องมาสอยพวกนี้ออก สกัด เอาไปทอด เย็นนี้เอาไปทอด ไม่ง่ายมันยังไม่ง่ายไม่ง่ายก็จะทอดแล้วถ้ามันไม่ง่ายเนี่ย ตอนนี้ลูกกระสูบกำลังโดนลุมสกรรมอะ น่าจะ แม่น่าจะไม่อยู่แล้ว ชะโดทั้งลุม ตามมันไปกระสูบฝูงไม่ค่อยกัดเหรอ กระสูบฝูงไม่ค่อยกัด โอ้โหกัดยากจริงๆกระสูบฝูงเนี่ย ให้ดูตัวได้ขนาดไหนโอ้โหตัวจ้อยเดียว เขี้ยวเหลือเกิน ตัวก็ไม่ได้ใหญ่โตเลยนะ ทำไมกัดยากเหลือเกินลูก กัดยากกัดเย็นจริงๆ ไปไหนกัน เอาโดน โดนสิครับ กระสูบโทนอ๋อดิ้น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  โอ้โหมุดสลาย หลุดไหมหลุดไหม เขาสลายไปแล้ว เขาสลายไปแล้ว งามไส้ มุดต้องโดดตามไหมเนี่ย นี่ฮะ ล่างมีจะสลายฮะ สลายหนาตึกเลย สัตว์จะหลุดไปแล้วไม่ดิ้นเลย ไม่ดิ้นเลย เรียบร้อย หลุดไปแล้ว เหลือแต่เหยื่อ ปลาหายไปแล้ว อ๋อ no หลุดไปอีกแล้ว ปัสซับ โอ้ อยู่ อยู่ จะหลุดหรือเปล่าอีกเรื่องนึง ตัวป๊อกปะวะโอ้ยสูบ ตัวนี้ต้องสวิง ตัวนี้ต้องถึงสวิง ตัวนี้ต้องถึงน้องหวิง ตัวนี้ต้องถึงน้องหวิงอะ มาแล้ว สายสวยๆกระโรบ จะอดใจไว้ได้อย่างไร เธอจะอดใจไว้ได้อย่างไร เต็มคำ เนี่ย กระสูบเช้านี้ ใส่สวยๆ เพนซิล ซอยยิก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 มาบให้ เต็มปาก เล็กสั้นขยันซอยฮะ ตกกระสูบต้องขยันซอยฮะ ดูสิ มันจะมีครู่ เมื่อกี้เห็นกลับตัวแวบๆแชร์เปล่า โอ้ยตามมาเบลอเลย โอ้ย อากาศร้อนอบอ้าว ฝนจะตกน้ำนิ่งกริบเลย น้ำนิ่งอย่างนี้ ไม่ดีกับการตีเหยื่อปลอมสักเท่าไหร่สำหรับตีกระสูบนะ ตีกระสูบไปตรงนี้น้ำมีคลื่นเล็กน้อย ถ้านิ่งเลยนี่ก็ปลากัดยากเลย ลมไม่มีเลยดู นิ่งกิ๊กเลย เรียบเป็นท้องกระจก สงสัยเช้านี้ จะเป็นการ ตกปลาเอาบรรยากาศซะแล้ว โดยนิ่งไปหมดเลย แต่ก็ไม่แห้วนะ นี่ ตอนนี้ได้มาประมาณ 4-5 ตัวละ แต่ เนี่ยพอฝนจะตกอากาศอบอ้าวปุ๊บปลาหยุดกินเลยเนี่ยนิ่งเลย นิ่งกึ๊บ แล้วเราก็จะกลับมาด้วย เดี๋ยวสัก9 โมงเราก็จะกลับละ โอ้โห ยอมเขาเลย อากาศสวิงลิงโก้มากเลย ดูสิเนี่ย ปกติปลากระสูบจะไล่กัดลูกปลาจุ๊บจับจุ๊บจับ นี่ไม่มีเลย นิ่งสนิทสิทธิ์นิ่งนาน จากประสบการณ์ที่ตกปลามานะเนี่ย จากประสบการณ์ที่ตกปลามานะครับ เนี่ยถ้าสภาพอากาศประมาณเนี้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนขมุกขมัว น้ำเรียบเป็นแผ่นกระจกนะ ไม่ว่าจะน้ำจืดน้ำเค็มนะ ปลาไม่ค่อยกินเหยื่อแปลกเหมือนกัน แล้วก็ดูท่าทีวันนี้คงอากาศจะคงอย่างนี้ทั้งวันนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เสียเวลาอยู่นะ กลับสิครับรออะไร บอกเลยเช้านี้ รถคนแห้วเฉียดหูไปหน่อยเดียว <laughs> เกือบได้บริโภคแห้วซะแล้ว บอกแล้ววันนี้ ยาก ปลากัดยาก ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น โอ้โห ปลากัดยากยากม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 าก ได้ปลามา4ตัว โอ้โห กลับสิครับรออะไร เก็บของกลับบ้าน ตอนนี้ก็ 8:40 ละจะ 9 โมงแล้วแดดแทกร้อนแล้ว กลับมาเดี๋ยวดำ สภาพที่ซุกหัวนอนนะฮะ เราก็จะมีเตียงผ้าใบมา แล้วก็นี่ฮะเต็นท์มุ้ง นี่เราเรียนในห้องเรียนนะฮะนอนในห้องเรียนอันนี้เรานอนในห้องเรียนนะฮะ หลับสบายฮะไม่มีใครมาสอนตอนกลางคืนนะฮะ สะดวกสบายมากไม่ต้องกลัวฝน กลัวได้อย่างเดียวยุงฮะ ยุงมหาศาล สถานที่แห่งนี้ก็ไม่ใช่สถานที่ที่หวงห้ามอะไรนะฮะแต่ว่า ต้องรบกวนอย่างหนึ่งก็คือเรื่องความสะอาดนะใครจะมาที่นี่นะ ความสะอาดเรื่องใหญ่นะครับ ขยะเอามาแล้วต้องเก็บกลับให้หมดอันนี้ขยะที่เราเอามาเดี๋ยวเราจะเก็บกลับให้หมดเลย เราต้องคืนสภาพนะถึงแม้มันจะเป็นอาคารร้างก็จริงนะ นี่ฮะ หลังจากที่เรานอนเมื่อคืนแล้วเราก็เก็บ ทำความสะอาดให้เหมือนเดิมนะ นี่นะเก็บเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหญ้านี่เดี๋ยวเราจะฉีดยาหญ้าให้ตอนนี้รกแล้วเดี๋ยว เราเอาถังฉีดยามาด้วยเดี๋ยวเราจะพ่นยาให้มันสะอาด ส่วนเรื่องเล่าลือนะเรื่องเสียงดังตอนกลางคืนมีเสียงวิ่งเสียงอะไรนะฮะ ก็พิสูจน์ทราบมาหลายครั้งแล้วที่มานะฮะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะด้านบนเสียงดังโคมคามโคมคามน่าจะเกิดจากเสียงสัตว์นะฮะแล้วก็ เสียงของฝ้าเพดานที่มันร่วงหล่นนะเห็นไหมด้านบนจะค่อนข้างรกนิดหนึ่ง นี่นะ ที่ว่าได้ยินเสียงดังโคมคามโคมคามผมว่าน่าจะเป็นเสียงฝ้าเมื่อคืนก็ดังนะ เนี่ยเป็นเสียงน่าจะเป็นฝ้าเพดานมันร่วงลงมา ไม่น่าจะมีอะไรพิสดารนะ สบายใจได้นะสำหรับใครจะมาพักที่นี่ เสียงลือเสียงเล่าอ้างก็ น่าจะคิดไปเองฮะนี่นะ สภาพอาคาร ด้านบนก็จะ รกร้างนิดนึง ไม่เหมาะที่จะขึ้นมาด้านบนนะอันตรายนะฝ้าร่วงใส่กระบาลนะ ที่นี่ ก็ยังมีการใช้ประโยชน์อยู่นะ สังเกตด้านล่างจะมีหลุมจอดฮอทั้งหมด4หลุม ก็เอาไว้สำหรับ รับเสด็จนะเพราะว่า ข้างในจะมีโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับอยู่ด้านใน ซึ่ง เวลามีกิจกรรมนะ ก็ฮอก็จะมา drop ลงที่นี่นะ เพราะนั้นสถานที่ตรงนี้ ก็ยังคงมีการใช้งานนะเพราะนั้นรบกวนด้วยนะสำหรับใครที่จะมา ค้างแรมที่นี่นะ ถึงมันจะรกถึงมันจะ เป็นอาคารร้างนะแต่ ปลูกฝังไว้นะฮะมาหมายตกปลานะครับความสะอาดขยะ เอามาได้เอากลับได้เอากลับด้วยนะ เอามาได้นะขยะ ก็รบกวนเอากลับด้วยนะ โอ้โห หน้าไหม้เลย <laughs> ด้านบนเรามาดูแล้วนะด้านบนไม่มีอะไรนะฮะ นี่นะ ก็ เสียงดังโคมคามโคมคามน่าจะมาจากเสียงฝ้าร่วงเนี่ยฝ้าเพดานร่วง ไขกับมือซนเขียนกระดานดำไว้เละเทะหมด ด้านบนก็น่าจะมีสัตว์นะพวกหนูนกอะไรเงี้ยวิ่งกันโคมคามเจียวจ้าวนะ เมื่อคืนก็มีเสียงดังนะน่าจะเป็นเสียงฝ้าร่วง เพราะนั้นเสียงลือเสียงเล่าอ้างนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับใครจะตามรอยมาก็ ดูแลความสะอาดกันด้วย ถึงมันจะเป็นป่าถึงมันจะเป็นพื้นที่รกร้างนะครับ ที่ใดก็แล้วแต่ที่เราเข้าไปในเขตธรรมชาตินะแล้วเราเอาสิ่งที่มันไม่เป็นธรรมชาติเข้าไปนะเอากลับด้วย นะครับทุกหมายเลยเวลาเราไปตกปลานะฮะตอนนี้หมายตกปลาเราจะหายากและหลายที่ก็โดนสั่งปิดแล้วเพราะว่า พวกเราไปทำความสกปรกกันไว้นะฮะ เพราะนั้นก็ช่วยกันถึงแม้ขยะหมายที่เราไปถึงแม้ ขยะที่เจออาจจะไม่ใช่ของเรานะตอนกลับเราก็เก็บไปเถอะอย่าไปคิดเยอะ เก็บไปนะครับถ้าเราคิดว่าไม่ใช่ของฉันก็ทิ้งไว้มันก็ ขยะมันก็จะสะสมนะแล้ววันหนึ่งเขาก็จะไม่ให้เราเข้าละ เพราะนั้นก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับทริปนี้เรามาพักผ่อนเฉยๆนะ1 คืน 1 วันนะฮะ ตกปลากันได้แป๊บๆนึงเพราะว่าฝนตกพายุเข้าทริปนี้เราก็มาตกปลากระสูบเล่นกันก็ได้ปลากระสูบไปน่าจะ เกือบ20 ตัวมั้งเดี๋ยวเราไปนับกันที่บ้านตอนนี้รอสมาชิกกำลังเข้าฝั่งอยู่นะ ป่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้าน คลิปนี้ ถือว่าเจ๊ง <laughs> ได้โดมา3ตัวป๊อกๆได้ใหญ่ตัวหนึ่งนะ อันนี้ไอ้กดฝีมือทีมงานได้มา8ตัวครึ่ง ตอนนี้กระสูบนะ กระสูบ25หน่วย กระโด3หน่วยปรากฏ8หน่วยครึ่ง